แอฟทักษอรทำบุญครบรอบ 50 วันให้กับคุณพ่อ ด้านนนกุลแม้อยู่ฮ่องกง แต่คอมเมนต์ส่งกำลังใจอย่างไว เรียกว่าวันเวลาหมุนเวียนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความทรงจำให้ระลึกถึง สำหรับนางเอกคนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญจากโรคมะเร็ง ไปเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพทำบุญครบรอบ 50 วันให้กับคุณพ่อที่จากไป โดยมีลูกสาว น้องปีใหม่ และญาติญาติเคียงข้างที่วัดโพ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยข้อความว่า ทำบุญครบรอบ 50 วันคุณพ่อ ท่ามกลางกำลังใจจากเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆอย่างท่วมท้น รวมถึงพระเอกหนุ่มที่เพิ่งเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ อย่างนนกุลชานนท์ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอิโมจิพนมมือพร้อมกับหัวใจสีขาว ซึ่งขณะนี้ติดงานอยู่ที่ประเทศฮ่องกง ไม่สามารถมาร่วมงานได้ แต่ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างไวปานจรวดเช่นเคยรวมไปถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างต่อเนื่อง ทางทีมงานนักข่าวอินดี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแอฟทักษอรและครอบครัวไว้ณที่นี้อีกครั้งนะคะ